พืชอิงอาศัย อ๋อ นี่มัน อ๋อ อันนี้เป็นสกายวอล์กที่เชียงใหม่นะคะ เป็นศูนย์ อู้ ฉันใจสั่นว่ะ มีนกเงือกด้วยนะ อู้ น่ากลัวนะ ขาสั่นเหมือนกันนะ เราต้องไม่มองนะ เราต้องเดินเดิน โอ้โห โอ้ กลัวจังเลยอ่ะ กล้วยไม้อิงอาศัย
เร็ว เดี๋ยว ถ่ายรูปแป๊บเดียวน่ะ เนี่ยแม่น้ำมันหยดใส่มือเต็มแล้วนั่น ปล่อยมือได้สักทีฮะ เข้าไป มันหนาอยู่เนี่ย
โอ้
มันมีโครงเหล็กอยู่
ได้ เออ ไปก่อน
มันย่านอ่ะ มันย่าน
เดินเข้าไป เข้าไปเนี่ย มีโครงเหล็กตรงนี้อยู่
ไปให้ฉัน อุ้ย เฮ้ย มันสูงมากเลยอะ อะไรเนี่ย No jumping โห นี่นะคะ เราอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ สกายวอล์กเหรอ ที่ศูนย์พืชพันธุ์
สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โอ้โห ดูแบบ โอ้โห สนสามใบ สนสามใบ มันก็ โอ้ โอ้ ถ้ามองลงไปขาสั่นอยู่นะ โอ้โห โอ้ เธอ โอ้โห โอ้ย เดินไปขาสั่นไป ผลไม้ป่า โอ้โห โอ้ย เธอ ฉันเดินไปฉันก็เสียวเธอเอ้ย โอ้ย ไม่ต้องไปเดินถึงเมืองนอกนะ เมืองไทยนี่แหละ โอ้ย ทางที่เดินคนเดียว ทางที่ไม่มีใคร ทางที่ต้องเข้าใจว่าชีวิตนั่นคือความทุกข์ ทางโอ้ย เธอ ถ้าใครที่แบบกลัวความสูงฉันไม่แนะนำนะ เพราะว่าเดินไปขาฉันก็เสียวไปนะเธอนะ โหก็ระยะทางเดินก็ เป็นกิโลเหมือนกันนะคะ แนะนำว่าถ้าเดินแล้ว อย่ามองต่ำ <laughs> ให้มองยอดต้นไม้ โอ้ย ทางที่เดินคนเดียว โอ้ยฉันขาสั่น โอ้โอ้โอ้เป็นเหล็กอะเนาะ โอ้ สุดยอด เป็นทางให้เดินแบบ ชม โอ้เดินไกลเหมือนกันเนาะ
นี่ทางนี้ทางออก
Viewpoint
แค่ไปชมวิวเฉย
Ya.
Dia pun bikin capek. Tak mau sampai ujung.
Hah?
Orang dia.
หาเห็ดดิ
ฮะหาเห็ด
ดีมากเลยนะ
Semuanya aja lagi pada jalan.
ต้นคำมอกหลวง
อันนี้มันคำมอกหรือคำโมก
คำมอก
ที่สวนนะมันคำ
ใช่ เนี่ยคำมอกหลวงโอ้ย
สลีดดง
ร้านมันปังโอ้ต้นไม้เยอะมากเลย
ตาลขโมย มีตาลขโมย
ต้นตาลขโมย
มันก็ใส่เยอะ
เออ แปลกเนาะ
สนสามใบเยอะนะ
ใช่ มันที่สูงไง ที่สูงกว่า
คำมอก
เหมือนกับคนละโลกเลยเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คำมอกหลวง
คำมอกหลวง
อันนี้ต้นหมาน้อยปะเนี่ย ใช่ปะ
ฮะ เครือหมาน้อยเหรอ ต้นอะไรวะ งิ้วดอกขาว โอ้โห โห โอ้ย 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 โอ้โห สุดมาก